สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนมีนาคม 2565 นะครับ ในเดือนนี้จะมีดาวยกย้ายด้วยกันทั้งหมด 3 ดวงด้วยกันนะครับ มีดาวพระพุธนะครับยกย้าย 2 ครั้งด้วยกัน ในวันที่ 2 มีนาคม และวันที่ 18 มีนาคมนะครับ และดาวพระอาทิตย์นะครับจะมีการยกย้ายในวันที่ 15 มีนาคม และดาวดวงที่ 3 นะครับดาวพระราหูนะครับ ดาวใหญ่เนี่ยจะยกย้ายวันที่ 30 มีนาคมนะครับ ตรงนี้ เรื่องราวความเป็นไปอย่างไรของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยรับชมรับฟังจากครูพีได้เลยนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ก็คือดาวพระราหูนะครับ ยังคงสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้ ดาวพระราหูเองมีตำแหน่งเป็นนิจอยู่ในเรือนของพันธุของลัคนานะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยยังคงมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเนี่ย พัวพันอยู่กับเรื่องของญาติพี่น้อง เรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติต่างๆนะครับ หรืออาจจะเกี่ยวเรื่องของเรื่องการศึกษาด้วยนะครับ ตรงนี้ของชาวลัคนาราศีกุม แต่ด้วยความที่ดาวประจำตัวเองเนี่ยเป็นนิจอยู่เนี่ยทำให้ความมั่นคงหรือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยในช่วงตลอดเวลาที่ผ่านมา1ปี จาก1ปีครึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้การทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่ค่อยจะมีความก้าวหน้าสักเท่าไหร่นะครับ ของชาวลัคนาราศีกุม เรียกว่าดาวประจำตัวอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมีกิจกรรมซึ่งจะต้องทำร่วมกันกับเครือญาติญาติพี่น้องหรือทำงาน หรือทำอะไรก็แล้วแต่ร่วมกับคนหมู่มากนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีความก้าวหน้าสักเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่ดาวประจำตัวเองเนี่ยมีตำแหน่งเป็นนิจนะครับในราศีพฤษภตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยววันที่ 30 มีนาคมนะครับ ดาวประจำตัวเองเนี่ยจะมีการ ยกย้ายออกจากราศีพฤษภนะครับ เข้าสู่ราศีเมษนะครับ ตรงนี้ ยกย้ายเข้าสู่เรือนสหัชชะของลัคนานะครับ ตรงนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ย จะมีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับสังคมเพื่อนฝูงนะครับ เกี่ยวเรื่องการติดต่อการสื่อสารการเจรจาต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับกับสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยมากขึ้นนะครับ เรียกว่า ชีวิตเนี่ยจะมีความกระปี้กระเป๋ามากขึ้นนะครับ หลังจากที่ดาวพระราหูดาวจำตัวเนี่ยยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะครับ แต่ในช่วงที่ดาวพระราหูยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยก็จะมาอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูแล้วก็ดาวพระเกตนะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีการ ปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างกับสังคมรอบๆตัวนะครับอาจจะเจอสังคมเพื่อนฝูงใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะครับเลิกลากับสังคมเพื่อนฝูงคนเก่าๆก็มีความเป็นไปได้หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางร่วมกับเพื่อนนะครับสังคมคนสนิทนะครับตรงนี้เนี่ยเดินทางไปในที่ ห่างไกลนะครับเกิดขึ้นได้เป็นการเดินทางระยะสั้นๆแต่มีเกณฑ์ที่จะเดินทางได้ค่อนข้างจะบ่อยนะครับของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงที่ดาว พระราหูยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่30มีนาคมไปแล้วนะครับตรงนี้รายละเอียดเรื่องราวต่างๆอาจจะมีความละเอียดมากน้อยขนาดไหนยังไงให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยติดตามครูพีอีกทีนึงนะครับในเดือนเมษายนว่าดาวพระราหูดาวประจำตัวเนี่ยจะมีผลยังไงต่อไปกับดาวโคจรดวงอื่นนะครับว่าให้คุณให้โทษให้เรื่องราวต่างๆกับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นไปในทางไหนนะครับตรงนี้ ต่อไปครูพีจะพยากรณ์เรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องๆไปให้กับชาวลัคนาราศีกุมได้รับชมรับฟังกันนะครับเรื่องแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวการเงินก็คือดาวพระพฤหัสนะครับซึ่งเรียกว่าดาวพระพฤหัสเองเนี่ยอยู่ใน เรือนของลัคนาราศีกุมเองนะครับเรียกว่าดาวพระพฤหัสเองเนี่ยมาทับรักอยู่นะครับตรงนี้ การเงินทับรักก็เรียกว่า ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ย มี รายได้มีการเงินเนี่ยเข้ามาถึงตัวของชาวลัคนาราศีกุมเองตรงนี้ แล้วก็ดาว พระอาทิตย์ซึ่งทับลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมอยู่ด้วยเนี่ยมีตำแหน่งเป็นปะอยู่นะครับตรงนี้ดาวพระอาทิตย์เองเป็นดาวเจ้าเรือนของปัตตนิคือเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับมีตำแหน่งเป็นปะก็เรียกว่าการเงินอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับตรงนี้เนี่ยในเรือนของชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยดาวคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันก็เรียกว่ามีเรื่องราวต่างๆการได้มาของเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยอาจจะได้มาจากเรื่องของลูกค้าของเราเองนะครับตรงนี้ได้มาจาก คนรักคู่ครองหรือมีเกณฑ์ที่จะได้มาจาก คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาของเรานะครับตรงนี้เรียกว่าได้มาแต่อาจจะได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยมีตำแหน่งเป็นปักนะครับตรงนี้อาจจะ มีการได้เงิน นะครับจากลูกค้าเราเนี่ยได้มาไม่ เต็มที่สักเท่าไหร่จากที่เราเคยได้มาจำนวนมากๆเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยอาจจะได้มาน้อยกว่าที่เคยได้มานะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่15มีนาคมเองเนี่ยดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยจะมีการยกย้ายออกจากราศีกุมนะครับ แต่ว่าก่อนที่ดาวพระอาทิตย์จะยกย้ายออกเนี่ยจะมีดาวพระพุธนะครับจะยกย้ายเข้ามาสู่ราศีกุมเนี่ยในวันที่2มีนาคม ดาวพระพุธเองเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับเรื่องของ ปุตตะนะครับคือเรื่องของ บุตรหลานบริวารคนอายุน้อยกว่าหรือรายได้เสริมทางอื่นนะครับตรงนี้เนี่ยแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยเข้ามาอยู่ในราศีกุมร่วมกับดาวการเงินนะครับดาวพระพฤหัสตรงนี้เป็นดาวคู่วิชาการซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับครูพีก็มองว่ามีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยจะได้ เงินนะครับเรียกว่ามีรายได้เนี่ย เพิ่มเข้ามาแล้วก็พร้อมๆกับมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายออกไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้อาจจะเป็นรายจ่ายซึ่ง จะต้อง หมดไปหรือเรียกว่ามีการใช้จ่ายสิ้นเปลืองนะครับมีความซื้อสุรุ่ยเนี่ยค่อนข้างเยอะกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับตรงนี้แล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีรายได้เสริมเนี่ยเข้ามาได้ในหลายๆทางนะครับแต่ว่าการได้มาเนี่ยอาจจะได้มาไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับในช่วงที่ดาวพระพุธเนี่ยท่านเข้ามาทับลัคนาของชาวราศีกุมอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่15มีนาคมดาวพระอาทิตย์จะมีการยกย้ายออกนะครับ18ดาวพระพุธมีการยกย้ายออกเช่นกันนะครับตรงนี้ทำให้ดาวพฤหัสในดาวการเงินเนี่ยอยู่ในราศีกุมเนี่ยเพียงแค่ดวงเดียวนะครับก็เรียกว่าการเงินก็ยังมีรายรับนะครับต่างๆเนี่ยเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับในช่วง วันที่18มีนาคมไปแล้วนะครับตลอดจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวการงานก็คือดาวพระอังคารนะครับซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยมีตำแหน่งเป็นอุดนะครับอยู่ในราศีมังกรนะครับเรียกว่าอยู่หลังลัคนาอยู่ในเรือนวินาศนะครับของลัคนา ชาวราศีกุมนะครับตรงนี้เรียกว่างานของชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยจะมีงานที่เรียกว่าค่อนข้างจะมี งานใหญ่แล้วก็เป็นงานซึ่งอาจจะเป็นงานที่ต้องทำอยู่ในที่ห่างไกลหรือที่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับตรงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลในการติดต่อประสานงานในการทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับแล้วก็เรียกว่าพอไปทำงานของชาวลัคนาราศีกุมอาจจะเป็นงานซึ่งทำงานไม่ค่อยเปิดเผยสักเท่าไหร่เป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถค่อนข้างเยอะนะครับจะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากซึ่งก็เรียกว่าดาวการงานอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เองเป็นเกษตรเจ้าเรือนด้วยก็คือเรียกว่างานค่อนข้างจะมีความเหน็ดเหนื่อยนะครับ ตรงนี้แต่ว่าด้วยความเหน็ดเหนื่อยของงานเนี่ยครูพีก็มองว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้นะครับแต่ว่างานก็ยังมีความเหนื่อยนะครับเหนื่อยอาจจะเหนื่อยล้ามากนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมซึ่งอาจจะเป็นงานซึ่งทำแล้วก็เรียกว่าเป็นงานปิดทองหลังพระบางทีทำไปแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีใคร จะได้เห็นเรื่องของผลงานสักเท่าไหร่ซึ่งเป็นงานซึ่งเรียกว่า เป็นงานค่อนข้างมี โปรเจกต์ที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็ทำไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็ดาวพระอังคารครับดาวการงานเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ ก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะครับเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะครับ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมเองจะได้ทำงานซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินต่างๆนะครับอาจจะเป็นการ ติดต่อประสานงานทางไกลเป็นตัวแทนนะครับในการซื้อขายทรัพย์สินซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมได้นะครับแล้วก็งานที่จะต้องทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเจ้านายของเราเนี่ยเรียกว่าให้การสนับสนุนเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างสนับสนุนได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่างานก็ยังคงเป็นงานซึ่งต้องเรียกว่าค่อนข้างจะมีความเหน็ดเหนื่อยนะครับของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะครับแต่ครูพีก็มองว่างานเนี่ยสามารถที่จะ สร้าง ผลงานดีๆของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยให้เกิดขึ้นมาได้อาจจะยังไม่ทันที่จะเข้า หน้าเข้าตาของใครหลายๆคนนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยคือผู้หลักผู้ใหญ่ของชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นมิตรที่ดีให้การสนับสนุนและผลักดันอยู่ข้างหลังอาจจะไม่ออกหน้ามากมายนักนะครับตรงนี้แต่เมื่อที่งานที่สามารถที่จะผ่านโปรเจกต์ตรงนี้ไปได้เนี่ยทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยความรู้ความสามารถของชาวลัคนาราศีกุมแล้วเนี่ยครูพีมองว่าจะเป็นผลงานที่ดีต่อไปในวันข้างหน้านะครับของชาวลัคนาราศีกุมยังไงก็ครูพีให้กำลังใจนะให้ลัคนาราศีกุมเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยก็ต่อสู้นะครับแก้ไขปัญหาเรื่องของงานต่างๆเนี่ยให้ผ่านไปได้อาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้แต่ผลงานที่ออกมาเนี่ยจะออกมาได้เป็นอย่างดีแน่นอนของชาวลัคนาราศีกุมนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับเรื่องของสุขภาพในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีอะไรน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยในช่วงที่ดาวพระราหูเองเนี่ยยกย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่30มีนาคมนะครับดาวพระราหูเองเนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูครับแล้วก็ดาวพระเกตุเนี่ยอาจจะมีการ เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเกิดขึ้นได้ในช่วงนั้นนะครับตรงนี้แต่ว่าในช่วงระหว่างเดือนเนี่ยของ มีนาคมตลอดทั้งเดือนเนี่ยเรื่องสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ครูพีก็มองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ายังมีเกณฑ์ที่ดีอยู่กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับตรงนี้อาจจะมีปัญหา การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้บ้างก็คือในช่วงที่ วันที่2ถึงวันที่18มีนาคม ในช่วงที่ดาวพระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยเดิน เข้าสู่ราศีกุมในวันที่2นะครับตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเกิดขึ้นได้แต่ว่าไม่มีความรุนแรงมากนักนะครับเท่าที่ครูพีมองดูจากตำแหน่งดาวของตรงนี้นะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับความรักคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยดาวตัวแทนความรักก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยอยู่ที่ราศีกุมทับลัคนามีตำแหน่งเป็นปักนะครับก็เรียกว่าคนรักคู่ครองเนี่ยค่อนข้างจะถึงตัวของชาวลัคนาราศีกุมนะครับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยครูพีก็มองว่าอาจจะ มีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเนี่ย อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างเรียกว่าความรักอาจจะยังไม่ค่อยมีความสุขเต็มที่สักเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ดาวพระอาทิตย์ดาวรักคู่ครองเนี่ยอยู่ในเรือนราศีกุมเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสด้วยนะครับเป็นดาวการเงินและดาวโชคลาภความสำเร็จเป็นดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันเนี่ยเรียกว่าคนรักคู่ครองเนี่ยก็ยังมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับอาจจะมีเรื่องของ การช่วยส่งเสริมการหารายได้มาให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะครับแต่ว่าอาจจะช่วยเหลือได้ไม่เต็มที่สักเท่าไหร่อาจจะมีเกณฑ์ที่คนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะครับที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีกุมครับของชาวลัคนาราศีกุมซึ่งมีคนรัก มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับตรงนี้แล้ววันที่15มีนาคมเนี่ยดาวคนรักคู่ครองดาวพระอาทิตย์จะยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับอยู่ในเรือนของคู่มิตรด้วยตรงนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งที่เรียกว่าจะได้ตำแหน่งอุด อยู่แล้วนะครับถือว่า คนรักคู่ครองอยู่เรือนของการเงินเนี่ยทำให้ความรักต่างๆนะครับของชาว ลัคนาราศีกุมเนี่ยจะเรียกว่ามีความแฮปปี้มีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะครับมีเกณฑ์ที่จะ ครอบครัวคนรักเนี่ยจะนำมาซึ่งเรื่องของลาภผลรายได้ต่างๆเนี่ยเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีกุมได้เป็นอย่างดีเลยทำให้ชีวิตเรียกว่าครอบครัวเนี่ยมีความเบิกบานเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับมีความรักที่มีความลงตัวดีต่อกันมากขึ้นนะครับตรงนี้ ส่วนคนโสดนะครับคนโสดในช่วง เดือนมีนาคมนี้ในช่วงต้นเดือนจนถึง วันที่15มีนาคมเนี่ยดาวคนรักคู่ครองมีตำแหน่งเป็นปะเนี่ยเรียกว่าบางทีความรักของคนโสดซึ่งอาจจะพบเจอกับใครบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อย มีความลงตัวสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมี ปัญหาติดขัดเกิดขึ้นได้บ้างหรือชาวลัคนาราศีกุมเองซึ่งอาจจะเพิ่งพบเจอคนรักในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยจะพบเจอคนที่ถูกอกถูกใจแล้วแหละแต่อาจจะเป็นคนซึ่งอาจจะเรียกว่ามีปัญหามาหรือว่าอาจจะ เพิ่งเลิกลากับคนรักเก่ามานะครับตรงนี้นะมีความเป็นไปได้อยู่ ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยในเรื่องของความรักกับคนใหม่เนี่ยอาจจะยัง ไม่ค่อยมีความลงตัวกันสักเท่าไหร่เรียกว่าอยู่ในช่วงจังหวะที่เรียกว่ามีการสื่อสารมีการคุยกันอยู่นะครับตรงนี้ แต่ว่าพอหลังจากวันที่15มีนาคมเนี่ยดาวคนรักคู่ครองดาวพระอาทิตย์เนี่ยมีการยกย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าค่อนข้างจะดีและพอถึงณเวลานั้นเนี่ยเรื่องความรักของคนโสดเนี่ยเรียกว่าจะมีการพัฒนาเรื่องของความรักเนี่ยไปในแนวทางที่เรียกว่าดีขึ้นนะครับแต่ว่าในช่วง วันที่ 18 มีนาคมดาวพระพุธมีการยกย้ายตามมานะครับในราศีมีนเนี่ย ของคนโสดเนี่ยดาวพระพุธเองเนี่ยเป็น ดาวที่เรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของ เจ้าเรือนปุตตะก็คือคนอายุน้อยกว่านะครับแล้วก็เป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยคนโสดเนี่ยจะได้พบเจอคนที่เรียกว่าเข้ามาในชีวิตเนี่ยเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะครับหรืออาจจะมีการเพิ่งมีการเลิกลากับคนรักคู่ครองมาอย่างที่ครูพีบอกนะครับแต่ว่า แล้วก็ดาวพุธเองพออยู่ในราศีมีนเนี่ยมีตำแหน่งเป็นนิจแล้วก็มีตำแหน่งเป็นปะด้วยไม่ค่อยจะมีความมั่นคงความรักเรียกว่าพออยู่ในราศีมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่แต่การเริ่มต้นเนี่ยอาจจะต้องเริ่มต้นกับ เรื่องราวในการที่จะก่อร่างสร้างตัวในการพูดคุยกันสื่อสารกันเรื่องของ รายได้นะครับต่างๆหรือมีเกณฑ์ที่คนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุมเองซึ่งเป็นคนโสดเนี่ยเพิ่งพบเจอกันเนี่ยคนรักคู่ครองอาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินมาเรียกว่า ไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่ชาวลัคนาราศีกุมอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยบ้างนะครับตรงนี้ในการที่จะต้องอาจจะต้องดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆในการ take care คนรักคู่ครองของตัวเองนะครับสำหรับคนโสด แต่คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยครูพีมองว่าพระดาวพระพุธมีตำแหน่ง เป็นปะและเป็นนิดเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยความรักยังมีความลงตัวนะครับตรงนี้ถ้าครูพีมองอยู่เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นช่วยกันหารายได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่ว่าการได้มาซึ่งรายได้เนี่ยอาจจะยังได้มาไม่มากพอเท่าที่ คนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนอยู่นะครับตรงนี้ยังไงเรื่องราวต่างๆนี้ก็รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางของชาวลัคนาราศีกุมนะครับยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็ช่วยกดไลค์นะให้กับครูพีหน่อยนะเป็นกำลังใจให้ กับ ครูพีนะครับตรงนี้จะได้ทำคลิปต่อๆไปเนี่ยมาให้กับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามครูพีเอาไว้เดี๋ยวมีเรื่องราวอะไรเนี่ยอัปเดตจะได้ รับชมรับฟังกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับตรงนี้ ส่วนเรื่องราวต่างๆจะมีความเป็นไปมากน้อยยังไงกับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับตรงนี้ถ้าใครอยากจะ รับฟังคำพยากรณ์ส่วนตัวก็ติดต่อครูพีมาได้นะครับตรงนี้ยินดีที่จะให้ คำปรึกษานะครับเรื่องราวต่างๆของชีวิต แล้วก็เดี๋ยวความเป็นไปยังไงกับเรื่องราวต่างๆในช่วงเดือนต่อไปในเดือนเมษายนซึ่งเรียกว่าจะมีดาวใหญ่เนี่ยยกย้ายนะครับ ในช่วงสิ้นเดือนนี้ก็ดาวพระราหูยกแล้วแล้วก็เดี๋ยวดาวพฤหัสยกย้ายเนี่ยจะมีผล ดีไม่ดีมากน้อยขนาดไหนของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไงติดตามครูพีอีกทีนะครับแต่ครูพีบอกได้เลยว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีแน่ๆนะครับอย่าลืมนะครับติดตามรับชมครูพีเอาไว้นะครับตรงนี้ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ